เพชรพารวยสวัสดีครับผม มื้อนี้สิมาให้แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนกรุงเทพฯ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ของเซียนกรุงเทพฯ น่ะ เพิ่นงวดนี้เพิ่นจัดมาให้ชุดเต็ม หลายตัวหลายคู่ก็จริง แต่ก็มีตัวเน้นอยู่พี่น้อง ส่วนตัวเด่น ตัวเด่นก็บ่หลาย เพิ่นจับให้ชุดเต็ม มาเบิ่งนำกัน ว่ามีตัวใดแน่ วันที่ 2 ต้องเขียนไว้พี้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามัน เพิ่นจัดให้ชุดเต็มมันหลาย ก็สิใส่ชื่อเพิ่นข้างบนนี่ เซียน เซียน กทม. เซียนกรุงเทพฯ เขียนใส่ข้างบนนี่เลย เพราะว่าเพิ่นให้จัดให้ บนกับเก้า ล่างกับเก้า มันหลายนะพี่น้อง มันหลาย แต่เพิ่นก็เน้นให้แค่สี่คู่ เบิ่งเลขติดเลขวิน เลขติดเลขวินบนและบนนี่ก็คือ 7 8 9 0 1 2 เลขติดเลขวิน ส่วนเลขวิ่ง วิ่งบน วิ่งบนเพิ่นให้ 7 7 กับ 9 วิ่งบน 7 กับ 9 ข้างบนนี่เลขวิน เลขวิ่ง 7 กับ 9 ส่วนจับคู่นี่ ชุดเต็มนี่ก็คือ 70 71 72 8 81 มันธรรมดานี่เป็น 80 ก่อน ตัวเดียวคือเก่า 80 80 82 90 91 92 อันนี้คือเพิ่นจับให้ชุดเต็ม แต่ก็มีตัวเน้น เฮาก็เอาแต่ตัวเน้นก็ได้พี่น้อง เพราะว่าเลขมันหลายตัว ยังมีชุดล่างอีกเก้าคู่อีก ส่วนตัวเน้นนี่ก็คือ 70 71 90 91 อันนี้คือเน้นสี่คู่ เลขมันหลายตัว เฮาก็เอาแต่ตัวเน้นก็ได้พี่น้อง เอาแต่ตัวเพิ่นเน้น เลขมันเก้าคู่ นี่ตัวเน้นของเพิ่น เลขมันหลายตัวต้องทาสี FC ก็คิดว่าเลขหลายตัวบัดนี้ เอานำไหวบ่ ซื้อนำไหวบ่หลาย เฮาก็เอาแต่ตัวเพิ่นเน้นให้ก็ได้ เพิ่นเน้นให้สี่คู่นี่ ส่วนล่างไก่ เลขติดล่าง ตัวเดียวกับบน 7 8 9 3 4 5 อันนี้คือเลขติดล่าง มาในส่วนเลขวิ่งวันนี้ ส่วนเลขวิ่งล่าง ล่างเพิ่นให้วิ่งเก้า ล่างวิ่งเก้าตัวเดียว บนก็เก้าล่างก็เก้า จะมาเก้าบนเก้าล่าง เก้าทั้งปีบ่อันนี้ก็เก้านี่พี่น้องนี่ อันนี้ก็เก้าคือกัน เพิ่นบ่ได้เน้นได้พี่น้องบนนี่บ่ได้เน้นแต่ว่า ถ้าสีแดงสีคือเลขมัน บนล่างมันวิ่งตัวเดียวกัน ส่วนจับคู่ล่างวันนี้ 73 74 75 83 84 85 93 94 95 บนก็เก้าคู่ ล่างก็เก้าคู่ ส่วนตัวเน้น เพิ่นให้เน้น 75 85 94 95 อันนี้คือตัวเน้นล่างได้อพี่น้อง ถ้าว่ามันหลายเฮาก็เอาแต่ตัวเพิ่นเน้นก็ได้ เพราะว่ามันหลาย คันสิจัดหมดทั้งเก้าคู่ก็ไปกลับอีก มันก็หลาย เฮาก็เอาแต่ตัวเน้น เพิ่นเน้นให้สี่คู่นี่ บนก็สี่คู่ ล่างก็สี่คู่ ทาสีจั่งบ่ลายตาเนาะพี่น้อง เพราะว่าเลขมันหลายตัว ตัวทาสีนี่คือตัวเน้น คือตัวเด่น ตัวเน้นของเพิ่น เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ ของเซียนกรุงเทพฯ บนให้เพิ่นให้วิ่ง 7 กับ 9 ส่วนจับคู่นี่ก็ 70 71 72 81 81 80 82 90 91 92 เพิ่นก็เน้นให้ 70 71 90 91 อันนี้บนเด้อพี่น้อง อันนี้บน ส่วนล่างเพิ่นให้วิ่ง 9 จับคู่ก็ 73 74 75 83 84 85 93 94 95 ส่วนตัวเน้นก็คือ 75 85 94 95 บนก็เน้นสี่คู่ ล่างก็เน้นสี่คู่ คันว่ามันหลายก็เอาแต่ตัวเน้นก็ได้พี่น้อง บนสี่คู่ ล่างสี่คู่ เอาแคปหน้าจอนะครับเด้อ มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง หาจับสลากกินแบ่งกัน เอาขอบคุณเซียนกรุงเทพฯหลายครับผมที่ให้แนวทางรัฐบาลไทย ขอให้พี่น้องเฮาเฮงๆ ปังๆ กัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม